ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
นุ่มนิ่ม เธออ่านหนังสือจบหรือเปล่าอ่ะวิชาภาษาอังกฤษที่เราจะสอบวันเนี้ย ไม่จบเลย ฉันก็นึกว่าตัวเองจะอ่านจบ อ่านทีไรหลับทุกทีก็เลยไม่จบอ่ะ แย่แล้ว เราสองคนไม่มีใครอ่านหนังสือจบสักคน แล้วเราจะทำข้อสอบได้ยังไงอ่ะ โอ้ฉันก็กำลังกลุ้มใจอยู่เนี่ย ถ้าเธอทำได้เธออย่าลืมบอกฉันนะแอปเปิ้ล อุ้ยเธอก็เหมือนกันนะ เอาแบบนี้เรามานัดแนะกันนะ ถ้าฉันยกเลขหนึ่งขึ้นแล้วก็แปลว่านั่นน่ะกอไก่ ถ้าฉันยกเลขสองขึ้นแปลว่านั่นน่ะขอไข่ เลขสามก็คอควาย เลขสี่ก็งองู ตกลงตามนี้นะนุ่มนิ่ม โอเคเลย แล้วเนี่ยฉันก็จะจดไว้ด้วยนะ ที่มือแล้วก็ที่ต้นขา อาจารย์น่ะไม่มีทางรู้หรอก <laughs> ใช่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 เราไปจดคำศัพท์ไว้ในต้นขาแล้วก็มือกันดีกว่า อาจารย์ไม่รู้หรอกเนอะ แล้วก็เดี๋ยวฉันจะเขียนใส่กระดาษเล็กๆแล้วก็โยนไปที่โต๊ะเธอนะ เตรียมรับนะ ได้เลยได้เลย อย่างนี้ก็สบายหายห่วง ถ้าเราสองคนได้คำตอบตรงกันเราก็เลือกกันเนอะ <laughs> ไปเข้าห้องสอบกัน ศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรนะ เคยเห็นอยู่ C A T cat แมว อ๋อโชคดีที่เราจดไว้ D O G dog สุนัข โอ้ย โชคดีนะเนี่ยที่จดไว้ ถ้าไม่จดไว้ฝ่ามือแล้วก็จำไม่ได้แน่ๆเลยเนี่ย เป็นยังไงจ๊ะ มือเป็นอะไรจ๊ะแอปเปิ้ล ทำไมถึงได้ยกขึ้นมาดูบ่อยๆไหนครูดูซิ ไม่มีอะไรค่ะครู คือเมื่อวานนี้หนูไปทำกับข้าวช่วยแม่นะคะ มีดก็เลยบาด ไม่มีอะไรค่ะครู ไม่มีอะไรค่ะ โอเคจ้ะ ตั้งใจทำข้อสอบอย่าลอกกันนะ โอ้ย โล่งไปรอดแล้วเรา โอ้ย นี่ไง ประโยคเนี้ย โชคดีนะ ที่เขียนไว้ในต้นขาเฮ้ย ประโยคนี้พอดีเลยอยู่ในข้อสอบ ว้าว ดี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  แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ายายแอปเปิลนี่ทำข้อสอบได้หรือเปล่า ไม่เห็นจะส่งสัญญาณอะไรบอก นุ่มนิ่มเลยเนี่ย อุ้ย ไหนบอกว่าจะยกนิ้ว 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วไง ไม่เห็นจะยกเลย ไว้ใจไม่ได้เลยยายแอปเปิลเนี่ย แอปเปิล แอปเปิล ส่งมาสิ เธอตอบอะไรตอบมาส่งมาสิ เฮ้ย ได้กระดาษมาแล้วคำตอบของยายแอปเปิลจะตรงกับเราไหมดูก่อนดีกว่า ข้อ1กอไก่ ข้อ2งองูข้อ3คอควาย โอ๊ยไม่เห็นจะตรงกับเราสักข้อเลยแล้วเราจะเชื่อตัวเองหรือจะเชื่อยายแอปเปิลเลยเนี่ย อุ๊ย มั่วหรือเปล่ายายแอปเปิลเนี่ยยายเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกว่าเราสักเท่าไหร่หรอก อ่านหนังสือก็ไม่จบพอๆกันน่ะ อะไรนั่นน่ะนุ่มนิ่ม ครูพิกุล ไหนครูดูสิ นี่มันกระดาษ นี่พวกเธอลอกข้อสอบกันเหรอ ตายแล้วนุ่มนิ่มนี่มันลายมือใครบอกครูมาเดี๋ยวนี้นะ แอปเปิ้ลค่ะครูพิกุล พวกเธอสองคน จะโดนหักคะแนน10 คะแนนของวันนี้แล้วก็ไปสอบแยกต่างหากข้างนอกไม่ให้มาอยู่รวมกับเพื่อนๆเลยนะ แล้วก็จะหักคะแนนจิตพิสัยอีก10 คะแนนด้วย แย่จริงๆเลยอะทุจริตกับ ข้อสอบแบบนี้ได้ยังไงทุกคนฟังไว้นะถ้าใครเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็จะโดนหักคะแนนทั้งหมดเลย แล้วก็สอบเสร็จไปพบครูที่ห้องพักครูด้วยนะนุ่มนิ่มแอปเปิ้ล เพราะเธอเลยนะยายแอปเปิ้ล วางแผนอะไรของเธอเนี่ยฉันเลยซวยไปด้วย อย่ามาโทษฉันนะยะ เธอเองก็อยากจะลอกข้อสอบฉันเหมือนกันนั่นแหละ หุยเพื่อนๆจำไว้นะเวลาทำข้อสอบนะอย่าลอกกันไม่งั้นจะโดนหักคะแนนแถมยังโดนลงโทษมายืนกระต่ายขาเดียวแบบเนี้ยอายเพื่อนๆคนอื่นมากเลยอะและที่สำคัญนะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราลอกอะมันจะเก่งกว่าเราหรือโง่กว่าเราเผลอๆอะเอามาให้ลอกผิดทุกข้อเหมือนที่ยายแอปเปิลเอามาให้นุ่มนิ่มลอกนั่นแหละ อย่ามาโทษกันนะยะทีหลังฉันไม่ให้ลอกแล้วเชียว พวกเธอก็เหมือนกันนะเพื่อนๆที่ดูพวกเราอยู่เนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งก็อ่านหนังสือเอาไม่ต้องเป็นลอกใคร ลอกคนอื่นน่ะมันไม่ดีหรอกอ่านหนังสือให้จบตั้งใจเรียนเวลาที่ครูสอนเชื่อแอปเปิลเถอะไม่งั้น ก็จะอับอายเหมือนเราสองคนแบบนี้แหละ